อันต่อไป
เก็บก่อน
เป็นสีทามือ Finger Paint มันก็จะเป็นลักษณะมาเป็นแบบนี้ค่ะ
คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบนี้
อย่างนี้ เออ ในเนี้ยก็จะมีหลอดแบบเนี้ยทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ก็มันเป็นตัวหูหิ้วอย่างนี้เนาะ แล้วก็ปลอดสารพิษล้างออกง่าย ไม่ทิ้งร่องรอยไว้บนผิวหนังแหละ คือเอาป้ายหน้ากันได้เลยลองไหมอ๋อไม่มีตัวอย่างให้
ใจเย็นนะคะ
<laughs> ค่ะก็อันเนี้ยหกร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาท แต่ถ้าใครอยากได้เป็น Magic Box แบบนี้ อ่า
ค่ะ
แบบนี้จะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท Magic Box มีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่แกะให้ดูนะ
ค่ะ
อันนี้มันก็จะเป็นเราไม่ได้แกะ มันคงมีอะไรอยู่ข้างใน
ก็จะมีครบเซตเลยค่ะ กระดาษระบายสีห้าแผ่นค่ะ กรรไกรหนึ่งชิ้น กาวหนึ่งแท่ง จานสีหนึ่งอัน แล้วก็ที่สแตมป์สองอันค่ะ ตัวสแตมป์หกชิ้น
ตัวสแตมป์อันนี้มีสองอัน มีตัวอย่างเงี้ยสองอัน แต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถดึงเปลี่ยนได้นะคะ
มีหกชิ้นเลย
เออ นี่เขาก็จะมีให้แบบนี้ พร้อมกับกล่อง โอ้ยเป็นของขวัญเนาะ
มีสองสี
จะดีงามมากเลยอะ
ค่ะ
เด็กคนไหนจะได้ไปก็จะแบบชอบมาก อันนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เป็น Finger Paint เนาะ เล่นได้หลายอย่าง จะเป็นเด็กโตนิดนึง
ค่ะ
เขาก็บอกว่าสามขวบขึ้นไปค่ะ
ใช่